สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กพบกับคองนะคะลูกวันพฤหัสบดีที่ สอง เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆคะเราขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะลูก เดือนธันวาคม เอ๊ะ เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหม เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี สามสิบเอ็ด วัน ส่วนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมี สามสิบ วันใช่ไหมคะ เราขึ้นเดือนใหม่แล้ว เดือนสุดท้ายของปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะลูก เดือนธันวาคม เราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่หน่วยจังหวัดปทุมธานีที่รักของเราใช่ไหมคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนกับครูฟิล์มไปแล้ว เกี่ยวกับอะไรนะ มีใครจำได้ไหมคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนกับครูฟิล์มเด็กรู้จักสถานที่สำคัญใช่ไหมคะลูก ครูฟิล์มพาเด็กไปเที่ยวไหนบ้างคะเมื่อวาน สวนสนุกดรีมเวิลด์ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกนะลูก มีวัดต่างๆด้วยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คองจะพาเด็กๆไปรู้จักกับของดีของจังหวัดปทุมธานี ของดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานีค่ะ เราไปรู้จักกันเลยอย่างที่หนึ่งค่ะลูก เด็กๆดูรูปภาพนะคะ ข้าวแช่รามัน เอ๊ะ เด็กๆเคยได้ยินบ้างหรือเปล่านะ ข้าวแช่รามันเป็นยังไงคะลูก ข้าวแช่รามันเรียกว่าเปิงดาร์ซึ่งแปลว่าข้าวน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เขาจะนิยมทำสังเวยเทวดาแล้วก็ถวายพระสงฆ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะลูก ข้าวแช่รามัน ข้าวแช่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นจากเจ้าจอมมารดาซ่อนกลิ่น ซึ่งเป็นเจ้าจอมเชื้อสายมอญนั่นเองค่ะ ลักษณะของข้าวแช่นะคะ เด็กๆดูรูปภาพประกอบด้วยนะคะลูก ก็คือข้าวสุกขัดแช่ในน้ำเย็นนั่นเองค่ะ แล้วน้ำเย็นที่เขาแช่ก็คือน้ำดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่นดอกมะลิประมาณนี้เลยค่ะเด็กๆ แล้วก็จะนิยมทานคู่กับเครื่องเคียง เครื่องกับข้าวชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะ เราจะไปที่อำเภอสามโคกบ้างค่ะ ไปรู้จักกับของขึ้นชื่ออำเภอสามโคก นั่นก็คือตุ่มนั่นเองค่ะ เป็นภาชนะทรงกลมปากแคบ ที่ใช้บรรจุน้ำนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ไม่เคลือบเงาเลย มีเนื้อสีแดงค่ะ เป็นสินค้าที่ผลิตตั้งแต่สมัยอยุธยายาวนานมากเลยค่ะเด็กๆ พ่อค้าชาวมอญนำตุ่มสามโคกที่ผลิตได้ บรรทุกใส่เรือไปขายยังเมืองต่างๆค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะไปรู้จักกับขนม ขนมไทยโบราณ เขาคือกะละแมนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ เด็กๆต้องเคยเห็นแหละ เด็กๆคงเคยรับประทานเนาะ เขาคือกะละแมนั่นเองค่ะ เป็นขนมไทยโบราณ ที่นิยมทำในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ ที่เป็นก้อนเล็กๆเหนียวหนึบๆใช่ไหมคะลูก เออเขามีส่วนผสมประกอบไปด้วยข้าวเหนียว น้ำตาลทราย กะทิแล้วก็น้ำสะอาดต้มสุกนั่นเองค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆค่ะของขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานีใช่ไหมคะ นั่นก็คือเครื่องจักสานจากผักตบชวาค่ะ แน่นอนก็ต้องทำมาจากผักตบชวาใช่ไหมคะ เพราะว่าจังหวัดปทุมธานีของเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใช่ไหมคะ ก็จะมีผักตบชวาลอยล่องเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยมีกลุ่มแม่บ้าน ได้คิดค้นนำผักตบชวานี้มาทำเป็นเครื่องจักสานเป็นเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน ให้เราได้ใช้กันมีลวดลายสวยงามแล้วก็ปานีตค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของดีของขึ้นชื่อประจำจังหวัดปทุมธานีไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะลูก ใบงานวันพฤหัสบดี สีอะไรนะ วันพฤหัสบดีสีส้มใช่ไหมคะ เด็กก็ระบายสีด้วยนะ ตรงที่วันพฤหัสบดีนะคะ มุมขวากระดาษด้านบนนะคะลูก ใบงานวันนี้ก็คือตุ่มสามโคกนั่นเอง คุณครูมีรูปภาพตุ่มมาให้เด็กๆเพ้นลวดลายเขียนลวดลายตุ่มให้สวยงามตามจินตนาการเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆจะวาดรูปอะไรลงไป แล้วแต่เด็กเลยชอบอันไหนก็วาดลงไป วาดลวดลายระบายสีลงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ